ขึ้นรถแห่โปรโมทเพลงแบบนี้เลยนะคะ เพลงดอกกระเจียวบานค่ะสำหรับลูกทุ่งหนุ่มก้อง ห้วยไร่นะคะ โดยเหตุผลที่ต้องมี out of home หรือว่าสื่อโฆษณานอกบ้าน วิ่งกันรอบเมืองแบบนี้ค่ะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเชื่อว่ายุคนี้เนี่ยทุกคนมีโซเชียลมีเดียในมือก็จริงนะคะ ผู้คนเสพข่าวบนสมาร์ทโฟนง่ายๆ แต่แฟนเพลงบางกลุ่มที่ยังรอฟังอยู่ค่ะ ติดตามข่าวแบบออฟไลน์อย่างแน่นอนนะคะ ก็เลยนี่ไปถึงตรงไหนก็กระโดดลงมาถ่ายรูปกับแฟนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ชวนพี่น้องนักข่าวบอกว่าอ่ะมาดูกันหน่อยตอนนี้ผมเปิดตัวเพลงใหม่เรียบร้อยแล้ว ไปฟังเสียงพี่ก้องกันหน่อยว่าเอ๊ะตอนนี้มองการสื่อสารกับแฟนเพลงยังไงบ้างค่ะ
โลกมันไปไกลขนาดไหนก็ตามคนที่ยังออฟไลน์อยู่ก็เยอะ ที่ไม่ได้เล่นโซเชียลเลยว่ามีเพลงหรือแล้วหรือยังก็เยอะเยอะมากด้วย เยอะมากด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราจะมาตัดสินกันในโซเชียลอย่างเดียวว่าแบบนี้ดีที่สุดอะอย่างเดียวตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ
แสดงว่ามีการ พี อาร์ อย่างเช่นรถแห่ออนไลน์ก็มี
ทีมหลังบ้านเก่งมากครับเนี่ยการเข้าบ้านหลังใหม่แกมมี่คือเก่งมาก
ครบเลย
ไปเห็นเลยวิธีการทำงานเมื่อก่อนเราทำเองคิดว่ามันง่ายมันไม่ใช่ว่าหลังบ้านมันเหนื่อยแค่ไหนก็ในการเขาไปรู้แม้กระทั่งว่าที่ที่ไหนที่ชอบฟังเพลงเรามากที่สุด คนกลุ่มไหนที่ชอบฟังเพลงเรามากที่สุด ควรจะไปเอาเพลงนี้ไปเปิดที่ไหนปล่อยที่ไหนเขารู้ไหมขนาดขนาดนั้นนะครับ
เฝ้าแต่ฝันละเมอกับคำว่าฮักที่เธอนั้นบอกอ้ายบ่ฮู้ว่าจริงหรือหลอกย่านคนสวยนั้นสิมาหลอกให้อ้ายช้ำดอกกระเจียวบานอีกไม่นานก็คงสิเช้าอ้ายก็รอจะอยู่คือเก่าไปเป็นผู้สาวผู้ใดน้อนะนั่งคือทอดบ่ได้นอนจนฟ้าสางงานความรักเอาแต่มันก็ลืมทุกอย่างของสองเฮาดอกกระเจียวบานผ่านมาแล้ว
คือจริงๆ ถ้าคุณผู้ชมได้ดู เอ็ม วี เนี่ยนางเอกก็ไม่ใช่ใคร คุณเบลล่า
ค่ะ ได้คนดังเลยทีเดียวอืม
สวยเชียวนะคะได้ระดับพระนางเนาะมาเล่น เอ็ม วี ให้นะคะ คือจริงๆ คุณก้องเขาก็ตั้งใจเต็มที่ค่ะ โดยเฉพาะกับการโปรโมทเพลงด้วยนะคะ คุณ ก้อง ห้วยไร่บอกว่ายุคนี้ศิลปินหน้าใหม่แจ้งเกิดกันทุกวัน คือตัวเองเนี่ยฐานแฟนเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าไม่สร้างฐานใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะหายไปจากวงโคจรได้อยู่เหมือนกันเนี่ยเจ้าตัวอกหักนะคะใน เอ็ม วี นี่เบลล่าเข้มเป็นเคมีที่ดีนะคะ จนนี้เจ้าของเพลง
ดราม่านะเออ
อกหักดังโป๊ะอย่างนี้เลยนะคะ เป็นนักแสดงท่านหนึ่งไปแล้วค่ะ ก้อง ห้วยไร่
ได้แค่เพียงคิดฮอด
อีกอย่างที่สำคัญมากๆคือศิลปินตอนนี้นับไม่ถ้วนจำหน้าแทบไม่ได้ เมื่อก่อนนี่คือหนึ่งปีเนี่ยมาลุ้นกันว่าศิลปินคนไหนจะปล่อยเพลงแล้วตื่นเต้นกันมากทุกวันนี้ในในวันนั้นน่ะปล่อยกี่คนแล้วไม่ไม่ใช่ว่าปล่อยสี่ห้าคนนะมีสิบอัพ ที่เราเห็นข่าวเพราะว่าเป็นศิลปินที่มีคนรู้จักบ้าง แต่ศิลปินที่เขาสู้เพื่อตัวเองเหมือนเมื่อก่อนที่ผมเคยทำอะเยอะมากที่เขาก็ปล่อยเพลงทุกวันแทบทุกวัน มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่เราต้องยอมรับว่า ต้องเต็มที่กับมัน หนึ่งอย่างที่หนึ่งอย่างที่มันมีผลก็คือการได้คนเก่งๆมาร่วมงานด้วย มันก็ได้รับความสนใจในการทำเพลงมากขึ้นครับ
สำหรับ ก้อง ห้วยไร่แล้วนะคะ แฟนเพลงถือว่าเป็นแรง support สำคัญเลย ทุกครั้งที่รับงานคอนเสิร์ตก็จะเปิดรับบริจาคเงินด้วย คุณผู้ชมเราเห็นเป็นประจำ บางทีได้ผลไม้ทุเรียนเงาะอะไรก็ได้ตังบริจาคมาอีกนะคะ
อืม
ก็นำเงินตรงนี้มอบช่วยเหลือพื้นที่เดือดร้อนด้วย ล่าสุดเจ้าตัวเผยว่าค่าตัวคอนเสิร์ตงานเขาดาวสิ้นปีนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์จำนวน สามแสน บาทนะคะ จะมอบให้การกุศลช่วยเหลือชาวบุรีรัมย์ด้วยหวังคลายทุกข์ให้กับคนในพื้นที่นะคะ เพราะว่ายังมีการปะทะบริเวณชายแดนกัมพูชาในเวลานี้นะคะ
ทอดรอวันได้กอดเธอ เฝ้าแต่ฝันละเมอกับคำว่าที่เธอนั้นบอกอ้ายบ่ฮู้ว่าจริงหรือหยอกย่านคนสวยนั้นสิมาหลอกให้อ้ายช้ำดอกกระเจียวบานอีกไม่นานก็คงสิเช้าอ้ายก็รอเธออยู่คือเก่าไปเป็นผู้สาวผู้ใดน้อนางนั่งคือทอดบ่ได้นอนจนฟ้าสางยานฟ้ามาเอาแต่มันจนลืมทุกอย่างของสองเรา ดอกกระเจียวบานผ่านมาแล้วเจ้าไปอยู่ไสเข้าหน้าฝนบ่โดนเท่าไรน้ำตาของอ้ายก็ไหลยาวใจสวยยายคอยถึงหน้า หนาวจนดอกกระเจียวของอ้ายเหี่ยวเฉาเจ้ายังบ่คืนมา
ฟังเพลินดีนะคะ เมื่อกี้แอบไปส่องในสตรีมมิ่งฟังเพลงก็อันดับค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ค่ะ
แต่ว่าตอนออกนั่งรถแห่ไปโปรโมทนะคะ
ค่ะ
คือพี่ ก้อง ห้วยไร่เขาจะออฟไลน์ก็จริง แต่ว่าจริงๆเขาออนไลน์ไปด้วย เขาก็ไลฟ์สดนะคะ
อืม
มีทักทายบอกว่าเอ้ยมีแฟนๆจากกัวลาลัมเปอร์เนี่ยมาหามาให้กำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็มีคนแซวตลอดทาง อ้าวผมนึกว่า ก้อง ห้วยไร่ลงเลือกตั้ง เพราะติดป้าย
<chuckles> ดูเหมือนหาเสียง
ใบใหญ่ๆหลังรถแล้วตัวเองขึ้นไปยืน
เออ
ก็ทุกคนตัดสินใจเลือกแล้วนะมารู้อีอ๋อไม่ใช่โปรโมทเพลงใหม่ไม่ได้ลงเลือกตั้งอะไร
ค่ะ เออเขาไปนู่นเลยนะ แถวสยาม คือเขาตั้งกันหลายจุดนะคะมาจากตั้งแต่ตึกแกรมมี่อ่ะซึ่งเดี๋ยวนี้การเปิดตัวเพลง
ค่ะ เออ
เปิดตัวอัลบั้มในวงการเพลงบ้านเราเล่นใหญ่กันนะพี่กิฟต์คือเขาจะแบบจัดเป็นคอนเสิร์ตเลยคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีการร้องเป็นเพลงที่กำลังจะปล่อยออกมานะคะ
จ้ะ
ถือว่าจริงๆ แม้ที่เราบอกออนไลน์จะสำคัญแต่หลายๆคนหลายๆค่ายตอนนี้ก็อยากจะให้ศิลปินเนี่ยมาเจอกับแฟนเพลงโดยตรงแบบนี้แหละเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่มัดใจตกหัวใจใครไม่เคยดูสดโดนเข้าไปอ่ะอาจจะกลายเป็นแฟนคลับไปได้นะคะ
อืม นะ พอเมื่อกี้ก็ฟังสดด้วยนะขนาดแค่โปรโมทเพลงตัวเองนะคะ
อืม